โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า Ro Fruit กันนั่นเองนะครับ ซึ่งแมพ Ro Fruit ตอนนี้เนี่ยก็ทำการอัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวผลใหม่ในอัปเดตนี้นั่นก็คือผลแสงนั่นเองนะครับ ส่วนผลโมจมโมจิหรือผลที่เอ่อผลที่แบบ revamp ใหม่ก็เดี๋ยวค่อยเอามารีวิวทีหลังละกันนะครับ อันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวผลใหม่ก่อนละกันนะครับ เอาล่ะก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับนะ ขายของหน่อยละกันนะ ร้าน Ion Shop มีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits King Legacy แล้วก็มีบริการรับฟาร์มสำหรับไอ้พวกขี้เกียจฟาร์มอะนะ แล้วก็มีบริการเติม Robux ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ อืออีกร้านหนึ่งที่ดีไม่แพ้กันนะครับ
ใครที่มองหาเว็บสุ่มผลปีศาจถาวร ผลโมจิถาวร และก็ซื้อผลโมจิถาวร แนะนำเลยนะครับเว็บนี้เลย ARTZONE นะครับทุกคนนี่เลยครับ สามารถสุ่มได้ สามารถสุ่มผลปีศาจถาวร สุ่มผลโมจิถาวร แล้วก็มีผลให้เลือกหลากหลายผลนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ไปลองสุ่มกันเลย เดี๋ยวเราไปลองซื้อกันเลยนะฮะผมจะมาซื้อผลโมจินะครับนี่ เติมเงินมา หนึ่งร้อย แล้วก็ใส่อ่า user ใส่รหัสเกมของเราไปแล้วก็เราก็กดซื้อตรงนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะ แล้วก็กดซื้อได้เลยนะครับ คนดูกดซื้อปั๊บแล้วก็กดใช้ไปเลย นี่ครับสำเร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลย ใครอยากจะไปซื้อก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ
เอาล่ะ ซึ่งผลแสงนะครับนะ วิธีการหานะครับก็ง่ายๆนะครับ มีสองวิธีก็คือ สุ่มนะครับอ่าเป็นการสุ่มและซื้อนะครับ ส่วนวิธีการซื้อก็ อันนี้ผมอยู่เกาะใหม่ก็เป็นเกาะของเออเป็นเกาะเคแล้วเอ้ยเรียกเรียกว่าเกาะบิ๊กมัมละกันนะเออโอเคผมอยู่เกาะนี้นะก็วิธีการซื้อผลนะก็มาในบ้านนี้นะไอ้บ้านตรงข้างแบบบ้านที่มันเข้าได้บ้านนี้นะเออเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคนหันทางขวามานะมันก็จะมีตัวขายผลอยู่นะครับ ก็ เอ่อถ้าผลอันไหนมันขายเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกตรงนี้ อันนี้คือผลบอมขาย อันนี้คือผล dark ขาย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแสงยังไม่ขายนะครับนะแสงยังไม่ขายนะ ก็ก็ต้องรอนะครับ ก็ต้องรอมันขายหรือว่าคุณจะเติม Robux ซื้อเอาก็ได้นะครับแล้วแต่คุณนะครับโอเค โอ้ยไปซื้อก็ผิด อ่ะ เอาล่ะครับนะ เราจะมารีวิวผลแสงกันนั่นเองนะครับ มา skill แรกนะครับ skill Z เดี๋ยวขอปิดฮาคิดีกว่านะ มันแสบมันมันรู้สึกขัดตาเลยกัน โอเคปิดแล้ว อ่ะ skill Z นะครับ เป็นการยิงแสงออกไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วยังวะ ยิงแสง ปิ้ว อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill X นะครับ นี่ ผลดาวตกนะ ปิ้วโอเคต่อไป skill C นะ ก็เหมือนแบบเป็นลูกเตะแต่แบบ เออ ก็ยังแบบดูแบบนวงๆหน่อยเนาะ แต่ก็แบบ ก็ ก็น่า น่า น่าจะได้แหละเออ <laughs> โอเค ต่อไป skill V นะครับ เอาเว้ย อะไรวะ เอาใหม่ใหม่น่าจะ skill ไม่ติด เอาใหม่ เอาเว้ย bug เหรอ เอาใหม่ reset แป๊บต้องมีเป้าหมายอย่างนั้นเหรอ โอเค เข้าใจแล้ว skill V เนี่ย เท่าที่เห็นนะ ทุกทุกคนต้องมีแบบว่ามีเป้าหมายก่อนถึงมันจะเตะได้ใช่ไหมเช่นตัวนี้ ลองคลิกดูซิ อ๋อ นี่ไงต้องมีเป้าหมายก่อนอ๋อไอ้เหี้ยกูตายเลย อ๋อโอเคโอเค skill skill ไม่ได้ bug skill ไม่ได้ bug skill เนี่ยมันต้องหาคนที่เล็งนะเออมันต้องหาแบบ monster อยู่ใกล้ๆว่าคนอยู่ใกล้ๆถึงถึงมันจะเตะให้อ๋อเป็น skill ล็อกเป้านี่เองนะครับ มันนี่ได้ปะผมไม่ได้นะนั่นนั่นปิดเอ๊ะหรือหรือมันไกลเกินเตะคนได้ปะเตะไม่ได้นะเขาปิด พี พี ใช่ไหมแต่เตะ monster ได้นะเตะไม่ได้ แต่ว่าผมตายเลย <laughs> ไม่ได้อัพเลือดเอาไว้นะ ตายห่าเลย เตะเข้าไปอ๋อไอ้เฮียกูไม่ใช่แล้วไอ้สัสต่อไปเป็น skill เอ่อ skill F เป็น skill บินนะ นี่นะ นี่ แต่ว่ามันยังเลี้ยวไม่ได้นะครับนะ มันเลี้ยวไม่ได้นะ ต้องชนนะ เอาเว้ยเลยเลยเลยชิบหาย เอาละครับนะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะ ส่วนพวกโค้ดต่างๆนะ พวกโค้ดคูณ อี พี คูณตังเนี่ย ผมก็จะแปะไว้ใต้เมนนะครับ ก็สามารถเอาโค้ดพวกนี้ไปใส่กันได้ ซึ่งวิธีการใส่โค้ดนะครับก็แค่กดตรงทวิตเตอร์นี่นะนี่ ไม่ต้องไปใส่ก่อนแรกกันนะ <laughs> กดตรงทวิตเตอร์นี้นะครับจะใส่ง่ายมากเลยนะอ่ะแค่แบบกดใส่เข้าไปปุ๊บกดปั๊บได้แล้วจบเลยนะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู